โอ้องุ่นโอ้น่าอร่อยเลยองุ่น สดสดเลย สดสดเลยเนาะ โลละ70 บาท
โล70กับโล
80โอ้ลูกใหญ่ๆ70ลูกเล็ก 80โอ้ไร้เม็ด
80ไร้เม็ด
เป็นตาแซ่บเนาะ มาทุกวันอังคารบ่ครับ ตลาดนี่เนาะ ตลาดนัดอำเภอเขาวงวันอังคารนะครับเป็นคลองถมเด้อ ตาสะอ่อนครับองุ่นนี่ไหม ตาสะอ่อนเด้อโล70 80ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ ส้มเขียวหวาน เหลืองอุยหุยนะครับ
ครับ 2 โล 50 บาทพี่
2 โล 50 บาท ถูกจัง โลละ35ถือว่าถูก นะครับ
ชิมได้ครับ
โอ้นั่น ชิมได้ป่ะครับ
ครับผม
ชิมได้ทั้งลูกเลย <laughs> โอ้2 โล 50 บาทถือว่าถูกเลยพี่น้องเด้อเอาตลาดนัดคลองถมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ เอามาที่นี่นะครับ
ครับเลือกเลยครับ
ทุกวันอังคารเนาะ
ครับผมทุกวันอังคารครับ
นะโอ้ทุกวันอังคารนะครับเด้อบักส้ม
อันนี้ 30 2 โล 50ครับ
มาส้มเขียวหวานบ้านเรามาส้มเกี้ยงนะครับเอาทุกวันอังคาร ผมไปไม่ได้เพราะว่ามีเสียงเพลงทั้งสองข้าง <laughs> อ้าวเบิ้งเทนี่นะนี่ป้าดนี่ไหม กุ้งสดๆ นะครับ ดูก่อนนะโอ้ยปลาถอยอันนี้คืออาหารทะเลนะครับที่ตลาดนัดคลองถม อำเภอเขาวงนะครับวันอังคารเด้อ พี่น้องอยากได้อาหารทะเลมาที่นี่เลยนะครับ
ครับ
มาทุกวันอังคาร สดๆเลยนะครับเนาะ
ครับผม
เอาอันนี้เป็นอะไรครับ
หอยดองครับ
โอ้เป็นหอยดองเป็นผลิตผลจากทะเลทั้งหมดเนาะ
ครับ
ชุดละ100นะครับพี่น้องอยากได้เด้ออันนี้เป็น
คอปลาหมึก
คอปลาหมึกเนาะคอปลาหมึกเด้อปลาหมึกหอยกุ้งโอ้มีหมดเด้ออยู่ที่นี่แหละครับตลาดนัดคลองถมเด้อ ตามราคาป้ายได้ครับเด้อ ขายดีนะน้องเด้อขอบคุณหลายครับ
ครับ ครับเลือกได้นะครับ
โอ้นี่สนใจคั่วไก่เขาวง อำเภอเขาวงมาต้องกินคั่วไก่ <laughs> ถุงเท่าไหร่ละแม่นี่
ถุงละ40 บาท
40 บาทไม่แพงเลยนะครับคั่วไก่ป้าดหายากเลยเนาะ โอ้ยนี่คั่วไก่นี่ถือว่าแซ่บจ้ำน้ำแซ่บๆเลยครับเพื่อข้าวเหนียว มาทุกวันอังคารนะแม่เนาะทั้งไก่ทอดไก่อะไรนะครับ ขีดละ40 บาทนะเอา มาดีเด้อครับเด้อ นี่ปิ้งปลาหมึกป๊าดไม่เท่าไหร่เนาะนี่เนาะ <laughs> ไม่ซากลากอยู่
ให้ที่ผมมีดังเลยครับ
โอ้สวัสดีครับ อันนี้ยืนเฝ้ารอปลาหมึกบ่ล่ะ
ครับผม
<laughs> ปลาหมึกนะครับไม่จักบาทเนาะนี่ปลาหมึกนี่ แม่ค้าไม่เท่าไหร่10 บาท
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ซื้อปลาหมึกแถมไม่เอาเว้าเรียนจอกันไปเลย <laughs> อันนี้ผู้เฝ้าเด้อแซ่บบ่แซ่บนี่เบิ่งเอาครับเข้าแถวว่าเป็นเขารถธงชาติเด้อ นี่ครับน้องๆนักเรียนมาเข้าแถวซื้อแล้วนี่ จากไสลาเทคนิคบ่
บอครับ
บ่เออนี่ครับเด้อโอ้บัวขาวบ่เรียกบัวขาวบ่ ไม่ละ5 บาท5 บาท5 บาท10 บาทเอาถือว่าถูกครับ หอมเหลือกินเลยนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้มาทุกวันนะครับที่ตลาดคลองถมเด้อ นี่ เอารับประกันเลยผู้ซื้อนี่แซ่บแน่นอน เพราะว่าเบิ่งแล้ว <laughs> แซ่บแน่นอนเด้อ เอาขอบคุณหลายแม่เอาขายดีขายดีครับ หอยแครงหอยแครง
ครับผม
หอยแครงสดๆจากไร่
ใช่แล้ว
<laughs> สดๆจากทะเลโอ้นะครับ
ใหม่จากรถสดจากทะเล
ใหม่สดจากทะเล ผมลบเสียงเพลงเมื่อกี้ผมเรียกบริไทยหมดเอาขายดีนะครับเด้อมาทุกวันอังคารเนาะ
ครับผม ครับผม
150 บาทหอยแครงถือว่าถูกนะครับ
ครับ
ถูกมากเลยขอบคุณหลายล่ะ
ครับผม
โอ้ด้านนี้เป็นไก่ทอดเนาะเนี่ยเนาะโอ้ยโอ้ยตำเสา ไก่ทอด มันทอดที่บัวขาวเนี่ยบ่ฮะ
แม่นครับ
น่ะอยู่ตลาดนั่นน่ะ
ตลาดโฮมแรง
โอ้ตลาดของแรงเฮ้ยนี่ครับมาพี่เด้อมีนี่ตลาดคลองถมตลาดนัดวันอังคารมาคือกันได้กินคือกัน แพงบ่ครับโครงไก่นี่เท่าไหร่30 บาทเด้อครับโครงไก่เด้อ โอ้เป็นแต่แซ่บตัวใหญ่ๆเลย <laughs> ชิ้นละ10 บาท10 บาทติดป้ายเด้อ โอ้นผู้อยู่เบื้องหลังเด้อคุณเด้อโอ้น
อยู่เบื้องหน้าว่าได้ครับ
<laughs> ผู้นั่นคือผู้ที่เฮ็ดความอร่อยให้ละอยู่ทั้งหลังคุณเอา ขายดีขายดี โอ้นี่ครับเด้อปลาทูทอดก็มีเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำมึงได้นี่เนาะก็ข้าวเหนียวก็มีตัวนี้ <laughs> ข้าวเหนียวก็มีจ้ำกับปลาทูเข้ม ปลาทูหยังล่ะปลาทูหอมบ่ จ้ำแซ่บแซ่บแซ่บเลยแซ่บเลย อ้าวขายดีขายดีเด้อ เอาผู้อยู่เบื้องหลัง ว่าจังไดบ่ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆ โอ้มันอย่างไร อันนี้อะไรนะครับเนี่ยเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า โอ้จำชื่อว่าได้เลยโอ้ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะสาคูใส่หมูสั่งลืมเดี๋ยวผมนะ <laughs> โอ้ยตาบ่เห็นหงบ่ได้เอาจานเท่าไหร่ล่ะอันกันเท่าไหร่ล่ะอัน25โอ้ยถูกเนาะ25 บาทเด้อครับเด้อตลาดคลองถมเขาวงเด้ออยากกินมากเลย อ้าว อ้อนหมอยังครับนี่
กระเพาะปลาค่ะ
โอ้กระเพาะปลาเนาะ กระเพาะใหญ่ขนาดเลยกระเพาะปลา <laughs> กระเพาะปลานี่ใหญ่ขนาดเลย นะครับเด้อนี่ครับถุงเท่าไหร่แม่
30ค่ะ
30 บาทนะครับเด้อ กระเพาะปลา30 บาท พวกนี้ก็เป็นอย่างแม่นี่
ข้าวมันไก่ต้ม
โอ้ข้าวมันไก่ต้มทอดมีหมดเด้อ25 บาทถูกครับ โอ้มื้อนี้ผมสิถ่ายยาวหน่อยนะครับผมหลบเสียงเพลง <laughs> ไปด้านไหนก็เข้าเสียงเพลงเข้าก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้ทั่วหรอกครับ
สั่งเลยค่ะ
นะครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
โอ้หวัดดีครับ <laughs> โอ้ยครูอ้อย
ค่ะ
โอ้หวัดดีครับมาซื้อได้หยังแล้วมื้อนี้
กับห้องก็มาค่ะ
โอ้ฮอกก็มาเนาะ เบิ่งด้านนี้เห็ดประเภทเห็ดนะครับ
เห็ดสวยๆค่ะ
เห็ดสวยๆสดๆเห็ดใหม่
จ้า ใหม่ๆเลยค่ะสดๆจากฟาร์มเลยจ้า
ๆสดๆจากฟาร์มสดๆจากไร่
จ้า
สดๆจากทะเล <laughs> โอ้ยขายจานละ50ติดป้ายให้เนาะ
ติดป้ายราคา
โอ้ยนี่ละเนี่ยเอาไปซุปกินมันง่ายเนาะเอาละครับ เห็ดกระด้างเอาไปซุปนะครับเด้อ50 บาทแม่ เห็ดกระด้างครับซุปแซ่บเด้อ แกงกระแซ่บครับใส่ผักอีตูเด้อ ถูกๆแกง50 บาทอันปลูกจากสวนปลูกเองเนาะ จากฟาร์มเด้อ
จ้าจากฟาร์มเลยค่ะ
โอ้ขายดีนะแม่เด้อ
จ้า
ครับเอาตลาดคลองถมเด้อวันอังคารครับ
จ้า
วันอังคารที่นี่แหละมีทุกวัน
อังคารค่ะ
มีทุกวันเนาะ
ปกติจะมีผักหวานด้วยแต่วันนี้ผักหวานหมดจ้า
คุ้มใหม่อำเภอเขาวงนี่เนาะ
จ้า
เอาวันอังคารเด้อเอานี่
สวัสดีค่ะ
เห็ดครับเห็ดนี่
คนสวยมาเอาไก่เหนียวจ้า
โอ้
มาเอาไก่เหนียว
เตรียมพรุ่งนี้ไปอยู่เด้อ
จ้า
เพราะว่ามีงานโชว์เอา
ร้านนี้มันหยังนี่ที่เต็มครับเห็น โอ้ไก่ทอดป่ะครับ ผู้ซื้อไหม
ไก่ยังหลายอยู่บ่ถาม
ขายดีมากเลยครับร้านนี้นะครับเด้อไก่ทอดเนาะแม่เนาะ โครงไก่ทอดแม่เอาโครงบ่ครับบ่ โอ้ขายดีนะครับเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลือก เอาเลือกได้เองนะครับเด้อจับได้เองมากกันได้เอาเลยนี่เนาะเนาะแม่เนาะ แม่มากินนี่นะครับเนาะ <laughs> ถูกๆนะ10 บาทนี่นะ
จ้า
บอกครับ
ครับผม
โอ้ยถูกเลยฮะ10 บาทนะครับนี่เด้อ
มีที่นี่ที่เดียว
มีที่นี่ที่เดียว ตลาดคลองถมวันอังคาร ทุกวันอังคารเนาะ ที่นี่ที่เดียว10 บาท10 บาท
จ้า
10 บาท10 บาท10ทุกอย่างถือว่าถูกด้วยครับ อันนี้20เนาะ
ค่ะ20 บาทเป็นราดซอสเกาหลีค่ะ
ขายซอสเกาหลี โอ้ขายดีนะครับขอพื้นหลายแล้วโอ้เสียงเพลงไปว่าได้เลยครับลบก่อน เสียงเพลงดังต้องหลบมาทางนี้โอ้เกือบล่มตัวนี้แม่นหยังเนาะครับนี่
ชิ้นปลาระเบิดครับ
โอ้ลูกชิ้นปลาระเบิด
ครับผม
เอาไปทานหรือไปปลาระเบิด <laughs> เอาไปทานเนี่ยลูกชิ้นปลาระเบิดเพิ่นว่าแสบเลยเนาะว่าอร่อยนะฮะ
อร่อยน้ำจิ้มก็อร่อย
น้ำจิ้มอร่อยนะฮะอันนี้ครับต้องถามคนซื้อนะครับ <laughs> คนซื้อรับประกันเลยความอร่อยนะครับ อันนั้นคือผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ในการทอดโอ้ขายดีเนาะ10 บาท30 บาท50 บาท20 บาทเนาะเริ่มจาก20 บาทโอ้สายตาครับพอดีพอดี
50ครับ
20 30 50นะครับเด้อลูกชิ้นปลาระเบิด รับรองว่าอร่อยนะครับพี่น้องซื้อไปแล้วบ่ผิดหวังนะครับเด้อ นี่ปลาระเบิดปลาระเบิด โอ้เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ
แซ่บอีหลีครับ
แซ่บอีหลีเนาะ
ครับผม
ถามผู้อยู่เบื้องหลังก็ได้นี่ผู้ทอด
ครับ
แซ่บเนาะรับประกันเนาะ
ครับผม
ยังไม่พอนะครับต้องถามผู้ซื้ออีกเป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยแซ่บ <laughs> นี่เด้อขายดีเด้อ ตลาดทุกวันอังคารนะครับทุกวันอังคารเด้ออยู่ที่อำเภอเขาวงเด้อตลาดคลองถมครับ ลูกชิ้นปลาระเบิด20 30 50นะครับ แซ่บแซ่บอร่อย นี่ สนใจร้านนี้แล้วเพราะว่า มีแต่วัยรุ่นเลย วัยรุ่นเพียบ เอา วัยรุ่นเพียบ นี่ได้เป็นร้านอีหยังเนาะนี่เนาะ ร้านชูชิ <laughs> อ้าวชูชินะครับเด้อเอาพี่น้องวัยรุ่นซื้อทุกวันอังคารได้นี่เด้อตลาดคลองถมนะครับเด้อเอามาได้เลยนี่ได้กินชูชิ อ้าว <laughs> ผู้ซื้อเบิ่งผู้ซื้อรับประกันเลยรับประกันความแซ่บล่ะนี่เด้อ แซ่บวะ
แซ่บครับ
โอ้แซ่บเลยยกโป้เลย <laughs> เข้าแถวซื้อว่ามันเขาลงท้องชาติวันนี้อ้าวขายดีด้วยนี่ ขายดีขายดี โอ้นี่ผู้อยู่เบื้องหลังวะ ผู้เจ้าของเนาะขายดีโอ้ครับครับ <laughs> ขายดีเด้อชูชีเนี่ยครับโอ้ซื้อบ่ได้นั่นแหละครับนี่ผู้ซื้อได้รับประกันความแซ่บแม่นหยังเนาะนี่ ผักกาดดองบ่ครับนี่ ผักกาดดอง โอ้เป็นน้ำพริกนะครับเด้อทางนี้เด้อ พริกไป
70ครับ
พริกแกงปักใต้
โอน
พริกแกงปักใต้
เอาตามนี้เลยก็ได้
ขายดีขายดี โอ้ทุกวันนี้ทันสมัยเนาะไม่ต้องใช้เงินสดนะครับ
ใช่ใช่
นี่ครับสแกนพร้อมเพย์ไปเลย นี่พร้อมเพย์ <laughs> โอ้ยซื้อมือนี่เนาะ บางทีเงินติดบัญชีว่าพ่อลอยก็ซื้อได้นะ
ใช่
เพราะว่าเราสแกน
20ได้หมด
<laughs> ถ้าไม่ครบ100กดออกไม่ได้ก็เราสแกนโอ้ทันสมัยเลยสมัยเด้อเอาขอบคุณหลายครับเด้อ โอ้ขายดีขายดี
ช่องอะไร
นี่ครับอยู่ด้านหลังผมนี่ ผมถ่ายระวังหน่อยเสียงเพลงเยอะเลยวันนี้ ปึ๊บเว้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดือดปุ๊บปุ๊บเดือดปุ๊บปุ๊บ เดือดเดือดนี่เขาเรียกว่าอะไรแม่
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
วิดีโอ โอ้อะไรนะครับ ทอดมันปลาบ่ครับ มันปลามันปลา30 20 30 20 30 20 40เอาขายถูกถูกเป็นตาแซ่บเนาะแม่เนาะ ทุกวันอังคารเด้อตลาดคลองถมนะครับ คลองถมคลองถมบ้านอังคารที่อำเภอเขาวงนี่แหละ เอาพี่น้องอยากกินมาเด้อทอดมันปลา
ค่ะแซ่บค่ะ
บิงซู บิงซู ผู้เฒ่าบ่เคยยินชื่อจักเทื่อได้บิงซู แม่นหยังบิงซู
น้ำแข็งใสเกาหลีครับ
โอ้น้ำแข็งใสเกาหลี
ครับผม
บิงซูนี่นะ
ครับผม
โอ้บิงซูนี่คือน้ำแข็งใสเกาหลีนะครับเด้อบิงซู
มันท็อปปิ้งเลยครับ
โอ้ยผู้เฒ่านี่บ่ฮู้จักเลยบิงซูยังมันยัง โอ้นี่ครับบิงซูได้นี่การทำนะครับบิงซู แก้วเท่าไหร่ล่ะ
นี่25 35
โอ้25 35 45เนาะ บิงซูน้ำแข็งใสเกาหลีอร่อยเลยอันนี้เป็นเครื่องใส่เนาะ
ท็อปปิ้งครับเป็นท็อปปิ้งใส่ข้างบน
โอ้ท็อปปิ้งใส่ข้างบนเลือกเอาเลยแล้วจะมักหยังเนาะ
แม่นครับ
โอ้เป็นตาแสบดี แก้วใหญ่ๆนี่หมดละ
ครับแก้วใหญ่45ครับ
โอ้45
35
35 25โอ้นะครับบิงซูเนาะ
มีรสหลายรสครับมีนมโกโก้
มีนมมีนมโอ้นี่เนาะมีหลายรสบิงซูเด้อเป็นน้ำแข็งใสเกาหลีเด้อ ตลาดนัดคลองถมทุกวันอังคารนะครับนี่มากินเลย <laughs> บิงซูเด้อ โอ้รับประกันเลยนี่ครับขายดีเลย ขายดีขายดี รับประกัน
25แก้ว25
เอาแม่ก็กินบิงซูบ่ครับบ่
บ่
<laughs> โอ้เสียหลาน
หลานกิน แม่บอกกิน
โอ้ยกินได้เลยเนาะ โอ้ขายดีนะน้องเด้อบิงซูนะครับบิงซูเด้อ หอมกระเทียม ถูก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 
ครับ
50 120ได้หมดเริ่มแต่20 บาท พริกกระเทียมหอม โอ้คือหัวใหญ่ดีเนาะ
กินแล้วคึกนะครับ
โอ้บอกครับบ่มีลักษณะพิเศษบ่
ครับผม
โอ้กินแล้วคึก
คึกคึกขนาด
ไม่น่าสนใจตัวนี้นะ
นอนนอนไม่ได้เลย
เอาสัก5 กิโลสักเป็นยัง โอ้น่าสนใจเลยครับเด้อกระเทียมเนาะเอาไปแล้วบ่ครับบ่ โอ้ไปแล้วนะเนี่ยเด้อเอาไปแล้วเด้อน้องคนเอาไปแล้วครับ
ยังเยอะค่ะ
ยังเยอะเลย
ครับยังเยอะเลยครับ
นี่หอมแดงเนาะ
ครับผม
ถูกๆมาละ20 บาท
กินแล้วนอนไม่ได้ครับผม
<laughs>
คึกเลยกระเทียมผม
โอ้นี่เอาผู้ขายรับประกันเนาะ
รับประกันครับรับประกัน
<laughs> ตลาดคลองถมเด้อทุกวันอังคารพี่น้องได้มานี่แหละเด้อ
ครับผมยังได้มาผมด้วยครับ
พี่น้องอยากได้ยาดียาดี
ยาดีครับตัวนี้
กระเทียมกระเทียม เอายาดีเด้อกระเทียม
3-4หมดแล้วครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อหลายเด้อขายดีขายดี
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้แนวรวยก็มีเนาะเช็ดแล้วเช็ดอีกอยากได้เด้อนี่แม่ โอ้เสียงเพลงหลายนี่ ออกได้บ่เนาะ เอาโซนนี่ก็สิเป็นเสื้อผ้าเด้อครับเด้อไปนี่ ก็สิบ่พาพี่น้องเบิ่งดอกเด้อสิเบิ่งแต่อาหารมานี่ล่ะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าครับขอบคุณ อ้อมไปนี่มันเสื้อผ้าหมดบ่ครับบ่ เป็นเสื้อผ้าไปหมดบ่
น่าสิแม่น
บ่มีอาหารเนาะ
ตลาด
เป็นตลาดไม่เป็นเสื้อผ้าเลยครับเด้อทางนี้เอา ผมเลยผ้าขึ้นเท่าไหร่ครับบัดนี้ นะเป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้า ตลาดเขาโอ้โหสายไฟได้สีลมหรอกนี่ก็ได้ โอ้ตลาดเขาวงเด้อนี่เอาพี่น้องหลาย <laughs> ว่าจะออกคลิป